แฟนๆชาวไทยหวังครับว่าเกมที่เจอกับเนเธอร์แลนด์จะเป็นเกมที่ทีมชาติไทยจะเอาชนะเนเธอร์แลนด์และเปิดหัวสวยๆในสนามที่ 3 ที่ประเทศไทยได้ และเรื่องราวทั้งหมดผลงานของเนเธอร์แลนด์จะเป็นอย่างไร จะหนักหนาสาหัสแค่ไหนทีมชาติไทยจะมีโอกาสชนะหรือไม่ วันนี้เรามาวิเคราะห์กันครับ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันครับ ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีก่อนครับ รถยนต์ซูซูกินะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาท ตอกย้ำความ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัด พร้อมรับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ แล้วก็ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยครับ Your Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยความห่วงใย เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือความเข้าใจทุกความต้องการ ขอฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับ กับรถยนต์ Suzuki Ertiga Smart Hybrid และโครงการดีๆของ Suzuki อย่างที่เราทราบกันครับว่าสนามที่3นะครับแข่งที่ประเทศไทยนะครับแล้วคู่แข่งนะครับของเราเนี่ยคู่แรกเลยทีมแรกที่จะเจอกับเรานั่นก็คือเนเธอร์แลนด์นั่นเองครับกังหันสีส้มนะครับซึ่งก็ต้องบอกกันแบบนี้ครับว่าเนเธอร์แลนด์นะครับผลงานของพวกเขาเนี่ยโอ๊กมองว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะลงแข่งไปนะครับ6นัดเท่ากับทีมชาติไทยแล้วก็ชนะได้เพียงแค่2เท่านั้นนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนนนะครับไล่เรียงเลยครับเนเธอร์แลนด์พวกเขาเจอกับเยอรมันแพ้ไป 3-1 นะครับเจอกับบราซิลแพ้ไป 3-0 เจอกับโดมินิกันแพ้ไป 3-2 เจอจีนแพ้ 3-1 เจอตุรกีแพ้ 3-0 แต่พวกเขานะครับดันสร้างปาฏิหาริย์ในการชนะโปแลนด์ได้ 3-0 นะครับก็ไม่เชิงปาฏิหาริย์หรอกเนเธอร์แลนด์เนี่ยสถิติเหนือกว่าอยู่แล้วนะเหมือนโปแลนด์จะแพ้ทางนะครับแล้วเจออิตาลีครับพวกเขาแพ้ไป 3-2 แล้วก็ชนะบัลแกเรียล่าสุดครับ 3-0 นะครับทีนี้ครับผลงานเนี่ยเอาวัดกันจริงๆก็พอๆกับทีมชาติไทยนะแต่ว่าพอมาเล่นในบ้านของเราเนี่ยโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยก็มีโอกาส 50-50 เหมือนกันที่จะได้ลงมาเจอกับเนเธอร์แลนด์แล้วมันอาจจะสูสีนะครับผู้เล่นของเนเธอร์แลนด์ครับที่โอ๊กมองว่าดูโดดเด่นในฤดูกาลนี้นะครับนั่นก็คือมาริโนวานะครับถือว่าเป็นหัวเสาที่โจมตีได้จี๊ดจ๊าดพอสมควรนะถือว่าเป็นหนึ่งคนที่อันตรายนะครับส่วนหลายๆคนเนี่ยก็ประมาทไม่ได้นะบอลเร็วอย่างไบเจนอินดี้ทีมเมอร์แมนแล้วก็ทางด้านของดัมบริงนะครับซึ่งเป็นตัวโจมตีบีหลังรู้สึกจะบีหลังนะครับถ้าโอ๊กจำไม่ผิดนะซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลที่อันตรายเหมือนกันนะครับ feeling การเล่นของเนเธอร์แลนด์นะครับเท่าที่โอ๊กดูมาภาคมาในหลายคู่นะครับเนเธอร์แลนด์มีความคล้ายเยอรมนีนะในความรู้สึกโอ๊กนะครับแต่ว่าเรื่องความรวดเร็วความหนักหน่วงเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับเยอรมันนะครับแต่ว่ามีดีที่สูงใหญ่ตามสไตล์ทีมยุโรปอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่โอ๊กเห็นว่าเนเธอร์แลนด์ดูน่ากลัวก็คือ speed บอลที่เร็วขึ้นครับคือเขามีความสูงใหญ่อยู่แล้วนะทีมจากยุโรปครับพอได้เพิ่มในเรื่องของ speed บอลเข้าไปเนี่ยโอ๊กมองว่าทีมอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยดูน่ากลัวมากๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ โอ๊กเชื่อว่าถ้าทีมชาติไทยดึงสมาธิกลับมาได้ ดึงฟอร์มการเล่นกลับมาได้ มีกำลังใจเชียร์แน่นๆจากพวกเราเนี่ยโอ๊กว่าเนเธอร์แลนด์มันสู้กันได้ดีนะ สู้กันได้สนุกอย่างแน่นอนครับโอ๊กมองว่าถ้าตรงนี้เราดึงศักยภาพในแมตช์ที่เจอกับแคนาดามาได้โอ๊กเชื่อว่าเราจะสู้กับเนเธอร์แลนด์ได้อย่างสนุกได้อย่างสูสีโอ๊กมองว่าตรงนี้มีโอกาส 3-1 3-2 หรือ 3-0 เป็นไปได้เลยนะครับถ้าแบบว่าโมเมนตัมมันไปที่ฝั่งไหนนะไม่ได้หมายความว่าเราจะชนะเขา 3-0 อย่างเดียวนะเขาก็มีโอกาสชนะเรา 3-0 ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าโมเมนตัมมันไปฝั่งไหนครับเพราะว่าผลงานเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากแต่เราจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านของเรานะครับซึ่งตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาวัดกันครับว่าทีมชาติไทยกับเนเธอร์แลนด์จะเป็นอย่างไรนะครับเจอกันในสนามที่3คู่แรกเนี่ยโอ๊คมองว่ามันเหมาะสมมากๆความฟิตมาด้วยกันทั้งคู่แต่เราจะได้เปรียบในเรื่องของการเป็นเจ้าบ้านครับแล้วเรามาดูกันครับว่าทีมชาติไทยจะกลับมาได้หรือไม่โอ๊คหวังว่าจะให้กลับมาได้นะเพราะว่าเนี่ยสนามเนี้ยสำคัญจริงๆครับถ้าเราเปิดหัวโดยการชนะเนเธอร์แลนด์มาเนี่ยโอ๊คเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยใจฟูแล้วเพื่อนใจฟูเลยอ่ะคือใจฟูแบบกูชนะเนเธอร์แลนด์แล้วอ่ะต่อไปเจอตุรกีเจอญี่ปุ่นเจอบราซิลมันคือกำไรแล้วอ่ะโอเคว่าแฟนๆ happy แน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับแมตช์แรกกับเนเธอร์แลนด์โคตรของโคตรสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับส่งแรงใจแรงเชียร์ไปเชียร์สาวไทยกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเมื่อกี้เห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ